ไหนบอกแต่งเบาๆไงวิ แอน ทองประสม สวยสง่ายืนหนึ่งระดับอินเตอร์ ความปังอีกครั้งสำหรับนักแสดงที่พ่วงตำแหน่งผู้จัดละครมากฝีมือของเมืองไทย เรียกว่าไม่จมไม่หาย ซุปตาระดับโลกจริงๆ สำหรับเจ้าหญิงแห่งวงการบันเทิง แอน ทองประสม ที่ควงคู่นายณภัทรเสียงสมบูรณ์ พระเอกของตัวเองจากละครเรื่องแค้น จากค่ายบริษัททองเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด บินลัดฟ้า ร่วมงานหลุยส์วิตตอง ที่จัดขึ้นที่ซิดนีย์ประเทศออสเตรเลีย โดยงานนี้เจ้าหญิงแห่งวงการบันเทิง ก็ขอจัดหนักจัดเต็มคาราเบล หลากหลายลุคมากๆ เผ็ดร้อนชนิดที่เรียกว่าปากไม่แดงไม่มีแรงเดิน จากแบรนด์หลุยส์วิตตอง เผยความเซ็กซี่ร้อนแรง พร้อมด้วยริมฝีปากสีแดงสุดเร่าร้อน match เข้ากับรองเท้า คะแนนความอินเตอร์100 เต็ม 100หรือจะเป็นลุคหวานๆแต่ดูยังไงก็ queen สวยฉ่ำเต็ม10ด้านนายมาในลุคหล่อเท่สมราคาพระเอกแถวหน้าเมืองไทย เรียกว่าเมื่อทั้งคู่ปรากฏตัวสร้างความฮือฮาให้ช่างภาพในงานกดชัตเตอร์รัวๆ ซึ่งปรากฏภาพการร่วมงานแบรนด์ดังหลุยส์วิตตองผ่านโลกออนไลน์ ก็มีแฟนๆ พากันเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมสนั่นโซเชียล เรียกได้ว่าสวยมากแม่ สมราคาเจ้าหญิงแห่งวงการบันเทิง และผู้จัดมากฝีมือของเมืองไทยจริงๆ ล่าสุดนานๆทีจะเห็นแต่งตัวเซ็กซี่สำหรับแอน ทองประสมที่ปกติจะแต่งตัวเนี้ยบดูราชนิกูลแทบทุกงาน แต่ล่าสุดเจ้าตัวก็ได้เลือกปรากฏตัวในชุดราตรีแหวกอกลึก โดยบอกในแคปชั่นว่างานกลางวันแต่งเบาได้ทำเอาวลีเด็ดจากละครที่กำลังฮิตติดปากอย่างงานไม่ใหญ่แน่นะวิลอยออกมาเลยทีเดียว แต่งานนี้นอกจากแฟนๆจะโฟกัสที่อกอึมชวนดึงดูดสายตาแบบสุดๆแล้ว ยังโฟกัสที่กล้ามแขนแน่นๆ ผลจากการออกกำลังกายอย่างหนักของเจ้าตัวด้วย เรียกได้ว่าสวยน่าชวนโฟกัสไปซะทุกจุดเลยจริงๆ